สวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้ในบทเรียนหรือหน่วยต่างๆที่ผ่านมานะคะในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทําความรู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ความเชื่อมัน่นความเที่ยงตรงนะคะซึ่งจะเน้นไปที่แบบทดสอบนะคะซึ่งจะมีทั้งการแบบแบบทดสอบแบบ ก็สอบซ้ำนะคะแบบคู่ขนานนะคะหรือแบบแบ่งบครึ่งนะคะเราไปดูกันว่าจะมีการวิเคราะห์กันยังไงนะคะด้วยโปรแกรม SPSS นะคะพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างของคะแนนข้อสอบของ สองกลุ่มอันนี้จะเป็นแบบวิธีการทดสอบซ้ำนะคะคือกลุ่มคนสอบคือกลุ่มเดียวแต่ว่าเวลาที่แตกต่างกันสองเวลานะคะอะทำตามตัวอย่างในคลิปเลยนะคะถ้าดูไม่ทันยังไงให้กดหยุดก่อนหรือว่าย้อนกลับไปดูได้นะคะอันนี้คือเอาต์พุตออกมาแล้วนะคะวิเคราะห์ง่ายนะคะอะจะเป็นการวิเคราะห์ค่าความเชื่อมั่นทั้งฉบับนะคะ ตัวที่ได้ตามตามที่วิเคราะห์เมื่อกี้ก็ถือว่ามีค่าสูงมากเพราะว่ามีค่าเข้าใกล้หนึ่งนะคะต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ของข้อสอบแบบคู่ขนานนะคะอ่ะก็จะตั้งค่าไว้แล้วนะคะแบ่งคะแนนออกเป็น2 2กลุ่มเหมือนเหมือนที่ตัวอย่างได้เกอกไว้แล้วนะคะแล้วก็ให้คลิกตามที่กําหนดไว้หรือตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ น,นี้ก็จะเป็นหน้าตาของเอาพุทที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของค่าความเชื่อมั่นที่ได้นะคะก็ถือว่าสูงนะคะอาสังเกตว่าได้อยู่ระดับจุด992หรือจุด9ขึ้นไปเลยนะคะถือว่าใกล้หนึ่งก็บ่งบอกว่าเป็นข้อสอบที่มีความเชื่อมั่นหรือความเที่ยงนะคะที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ